มาเข้าครัวกับป้าหลิวกันจ้า นี้ป้าจะมาทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าฮ่องกงหมูหมักนุ่มๆจ้า เริ่มกันเลย เรามาดูกันค่ะว่ามีส่วนประกอบและเครื่องปรุงอะไรกันบ้างค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมเครื่องปรุงอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วมาดูการทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนแล้ว จึงใส่เส้นใหญ่ตามลงไปค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถใช้ไฟแรงได้ค่ะ ผัดเส้นไปมา ให้เส้นไม่เกาะกันเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปเพิ่มความหอมค่ะ เติมซีอิ๊วดำอีกนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันให้กับเส้นให้ดูน่าทานขึ้นค่ะ ถ้าบ้านใครนะคะ มีกระทะเหล็ก สามารถนำมาใช้ในการผัดเส้นได้นะคะ จะทำให้เส้นหอมมากเลยค่ะ เราจะใช้คำว่าคั่วเส้นนะคะ คั่วเส้นไปมา ให้มีกลิ่นหอมของกระทะค่ะ เมื่อเราทำการคั่วเส้นเรียบร้อยแล้วจนได้ที่ มีความเกรียมของเส้นแล้วเราก็พักแล้วตักขึ้นใส่จานจ้ะ เดี๋ยวมาผัดผักกันต่อเลยจ้า ผักสามารถใช้เป็นผักรวมก็ได้นะคะ ทำให้น่าทานและได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ใส่ผักคะน้าลงกระทะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่าอีกหน่อยนึง ผัดไปมาจนให้ผักสุก แต่อย่าผัดนานนะคะ ผักจะเหนียวค่ะ ไม่กรอบ ตักใส่จานวางบนเส้นให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทำน้ำราดหน้าแล้วนะคะ ใส่น้ำมันในกระทะ ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดไปผัดมาให้กระเทียมเหลืองหอมค่ะ ตอนที่เราเจียวกระเทียม อย่าใช้ไฟแรงนะคะ กระเทียมจะไหม้ค่ะ เมื่อกระเทียมผัดเหลืองและหอมได้ที่แล้ว จึงใส่เต้าเจี้ยวบดลงไปตามสัดส่วนที่บอกไว้เลย พอผัดให้ได้ที่แล้ว เต้าเจี้ยวกับกระเทียมหอม จึงใส่น้ำตามลงไป ตามปริมาณที่บอกไว้เลยจ้าใส่น้ำลงไปแล้ว รอให้น้ำเดือดค่ะ จึงใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ การทำหมูหมัก เดี๋ยวป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ หมูสำหรับ1ที่ต่อ1คน ก็ประมาณ6ชิ้นนะคะ กำลังดี ถ้าเราทำทานเอง เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะเมื่อหมูสุกดีแล้ว จึงใส่ผงน้ำซุปตามลงไปค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว และซอสถั่วเหลือง ตามสัดส่วนที่แจ้งไว้เลยจ้า จริงๆแล้วถ้าเราไม่ชอบรสจัด เราแค่ใส่เต้าเจี้ยวบดกับผงน้ำซุป แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสจัดรสเข้มข้น ก็ใส่ตามที่ป้าบอกไว้เลยจ้า ทำรสกลางๆไว้ก็ดีค่ะ เผื่อเอาไว้ปรุงตอนสุดท้ายที่เราชอบปรุงรสแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่รสจัดเกินไปใส่น้ำมันหอย พริกไทย และน้ำตาล ตามสัดส่วนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเทแป้งลงไปนะคะ ควรคนแป้งในถ้วยให้เข้ากันก่อนนะคะ แป้งจะไม่เป็นก้อนค่ะ ค่อยๆเทแป้งลงไปนะคะ แต่ตอนนี้เทแค่หน่อยเดียวก่อนค่ะ ตีไข่เพื่อให้ไข่เข้ากัน แล้วจึงเทลงไปค่ะ ตอนที่เทลงไป น้ำจะต้องร้อนแบบเดือดผุดๆนิดๆนะคะ ไข่จะเป็นเส้นดีค่ะ สวยงาม ใส่ไข่หมดแล้ว เราก็ใส่แป้งตามลงไปเลยค่ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือ แป้งจะไม่เป็นก้อนค่ะ แล้วก็คือเราชอบความเหนียวความข้นขนาดไหนก็ตามใจเลยค่ะ น้ำราดหน้าของเราก็เสร็จแล้ว มาจัดจานกันเลยค่ะ ตักหมูวางบนผักคะน้า เป็นอันดับแรกเลยนะคะ แล้วเราก็นำน้ำราดหน้าราดบนหมูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงาม โรยด้วยพริกไทยอีกนิดหน่อยเป็นอันเสร็จค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่ง ขอบคุณมากค่ะ ใส่ใจอะไรก็อร่อยนะคะ